ผู้ชายคนนี้ ทำงานมานานหลายชั่วโมงมาก นับได้ว่าประมาณ2 ชั่วโมง เขาก็หิวอีกแล้วครับ แต่ถ้ากินเขาสิ เหมือนหิวมานานเป็นแรมปี ไม่ได้กินน้ำมาเป็นแรมเดือน ดูท่าเขาสิ มันช่างน่าเวทนาจริงๆ ผมขอตัวก่อนแล้วครับ ผมจะปล่อยให้เขากินข้าวไปแบบนี้ก่อน ปล่อยให้เขากินข้าวไปหมดกล่องก่อน ไม่ใช่ข้าวสิ นี่มันยำ เอาละผมจะไปกินอ่อมหอยก่อนนะครับ เมียผมแกงไว้รอ สวัสดีครับ